สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเฮเลนาคาเดน รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวหมู่บ้านโคกไครค่ะ บ้านโคกไครเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์จากวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน โดยเฉพาะเป็นแหล่งเลี้ยงหอยนางรมที่สำคัญของประเทศ มีแหล่งธรรมชาติสวยงามน่าอัศจรรย์ นำมาสู่การยกระดับให้เป็นหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยว คอยเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสชุมชน
คือว่าตอนนี้มีที่ท่องเที่ยวที่ข้างบนนู้นมีหาดน้ำร้อนนะ
ค่ะ
ที่เขาเที่ยวคุณร้อนมีตอนวัวเช้า เช้า ซึ่งกลางใต้นี้ ทำปีวัวตู ทำปีวัวตูซึ่งกับเขามุกปูงซึ่งกับลงไปกลางใต้นู้นเหลา ก็มีปูมันแดง ก็เด็กมึงอ่ะมันรู้นะ
อืมข้างบนนู้นมีอะไรมั่งอ่ะ
เออ มี โอ้ยแต่รับนี่
อืม
โอ้ยแต่รับ โอ้ยแต่รับก็เยอะกัน
ค่ะ
แต่เราไม่รู้จักปือมึงอ่ะไอ้คุณ ผมอยู่ในเมืองอ่ะลูก
อ๋อค่ะค่ะ
พอใจคุณนี้ก็รู้นี่ผมไล่เรารู้นี่
อืมได้เลย ค่ะ
อยู่เมืองอ่ะสามารถ ตัวอัน วัวปัญหา
อ๋อ
สปาธรรมชาติ หาดทรายร้อน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า หาดน้ำร้อน ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ใช้บำบัดโรคเหน็บชา ปวดเมื่อย และกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไครจัดทริปท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ โดยใช้ชื่อ สปาโคลนร้อน หาดทรายร้อน และน้ำเค็มร้อน ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย นั่งเรือหัวโทงชมธรรมชาติ ยามเช้า พอถึงหาดทรายร้อน จะมีการเดินย่ำบนผืนทรายที่มีอุณหภูมิร้อนกำลังดี ต่อด้วยการแช่น้ำร้อนในจุดที่ต้องการสปาโคลนร้อน เป็นเวลา สิบ นาที เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขน ก่อนจะไปล้างน้ำเย็นในลำคลอง จากนั้นก็จะมีการนำโคลนร้อน ซึ่งอยู่ลึกลงไปจากดินเลนประมาณ หนึ่ง เมตร ซึ่งเป็นโคลนร้อนที่มีสีดำสนิท และอุณหภูมิกำลังดี พอกลงไปตามร่างกายตามจุดที่ต้องการ แล้วให้นั่งหรือนอนพักเป็นเวลา สิบห้า นาที ได้รับเครื่องดื่มพร้อมกับขนมพื้นบ้าน จากนั้นจึงล้างโคลนออกด้วยน้ำในลำคลอง หลังจากทำกิจกรรมเสร็จจะรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย ส่วนจุดที่มีการพอกโคลนร้อนนั้นผิวจะนิ่มขึ้นอีกด้วย